เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกันนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับสำหรับข้อมูลประจำวันที่ 28 มีนาคม 2563 นะครับเมื่อเวลา 19:05 น.วันนี้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับทะลุไปนะครับเกือบ 600,000 คนแล้วอยู่ที่ 577,468 คนนะครับแล้วก็เสียชีวิตไป 27,263 คนเกือบ 30,000 คนแล้วนะครับสำหรับผู้ที่รักษาหาย 114,578 คนจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละประเทศนะครับในประเทศจีนนะครับมีผู้ติดเชื้อ 81,394 คนประเทศไทยของเรานะครับวันนี้พบเพิ่มอีกรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,245 คนเป็นอันดับที่ 30 ของโลกนะครับและในประเทศอื่นๆอยู่ที่ 494,829 คนเรามาดูสถานการณ์ในแต่ละประเทศกันนะครับว่ามีประเทศใดบ้างที่สถานการณ์รุนแรงอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกเนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่195ประเทศซึ่งวันนี้สหรัฐอเมริกานะครับแซงหน้าจีนไปแล้วนะครับมีผู้ติดเชื้อ 100,717 คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 1,544 คนสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับอิตาลีเป็นอันดับ2แซงประเทศจีนเหมือนกันนะครับมีผู้ติดเชื้อ 86,498 รายเสียชีวิต 9,134 รายนะครับส่วนในประเทศจีนเนี่ยยังคงเดิมอยู่นะครับอยู่ที่ 81,394 รายและเสียชีวิตไป 3,295 รายนะครับในสเปน 72,248 รายผู้ติดเชื้อเสียชีวิต 5,690 รายในเยอรมนีติดเชื้อ 42,288 รายเสียชีวิต 253 รายในอิหร่านติดเชื้อ 35,408 รายเสียชีวิต 2,517 รายนะครับทีนี้เรามาดูในเกาหลีใต้บ้างนะครับในเกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อ 9,478 รายเสียชีวิต 144 รายนะครับก็ถือว่ายังควบคุมสถานการณ์ไม่ให้พุ่งสูงจนเกินไปนะครับแล้วก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจพอสมควรสำหรับเกาหลีใต้นะครับต่อมานะครับในประเทศมาเลเซียใกล้บ้านเราบ้างนะครับมาเลเซียมีผู้ติดเชื้อ 320 ราย และเสียชีวิตไปแล้ว 27 รายครับ ถ้าเราดูสถิติตรงนี้นะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถือว่ามีการควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับ ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ส่วนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับยังพุ่งไม่หยุด เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดการเดินทางออกนอกบ้าน และไปนอกเขตจังหวัดนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ